แชร์เทคนิคติด อายแพด ยังไงให้ลูกค้านอนหลับสบายที่สุดนะคะทุกคนไม่คันไม่เคืองมาดูคลิปนี้กันเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เราติด อายแพด ไปที่หลังมือของเราก่อน ก่อนที่เราจะทำแบบนี้เนี่ยอย่าลืมล้างมือก่อนด้วยนะคะทุกคนให้ติดไปเพราะว่าหลัง อายแพด เนี่ยมันจะมีเป็นตัวเจลเหนียวๆเนาะและหลังจากนั้นให้เราติดไปที่ปลายขนตาตรงกลางตาก่อน อย่าลูดนะทุกคนติดแล้วห้ามลูดแบบนี้นะคะ ไม่งั้นลูกค้าจะรู้สึกนอนแล้วเขาจะรู้สึกไม่สบายมากๆ การต่อขนตาคือการที่ลูกค้าเนี่ยควรจะสบายที่สุดเพราะเขานอนค่อนข้างนานนั่นเองทุกคน อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลยนะคะ ติดที่หลังมือเราก่อนประมาณ 2-3 ครั้งให้ความเหนียวมันลดน้อยลงสักหน่อยเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราแปะลงไปตรงกลางไปแบบนั้น หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเช็คกันว่าขนตาบนและขนตาล่างของเขาเนี่ยติดกันหรือเปล่า ทำทั้งสองข้างเลยนะคะทุกคน อีกข้างหนึ่งครูพักก็จะเช็คเหมือนกันเลยเห็นไหม เหลือพื้นที่ตอนติด อายแพด ประมาณ 1 มิลนะคะทุกคนอย่าติดเข้าไปลึกในตาขาวเขานะ แบบนั้นจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเกิดอาการบาดเจ็บได้นะคะ และหลังจากนั้นยกหัวยกหาง อายแพด ขึ้นเบาๆนะคะ หลังจากนั้นเราจะติดด้วยไมโครพอร์ค่ะทุกคน ตัวไมโครพอร์ตัวนี้จะเป็นเทปเยื่อกระดาษ ไอตัวเทปเยื่อกระดาษเนี่ยมันจะช่วยให้ตอนที่เราต่อขนตากาวต่อขนตาเนี่ยจะไม่ติดไปตรง อายแพด โดยตรง เนื้อ อายแพด เนี่ยเขาเป็นเนื้อผ้าค่ะทุกคน พอกาวติดกับเนื้อผ้าเนี่ยมันจะแตกต่างกับตอนที่มันติดกับกระดาษค่ะ พอนึกออกใช่ไหมคะ กระดาษมันจะไม่ติดเท่ากับเนื้อผ้า แต่ถ้าเราไม่ติดไมโครพอร์เลยเนี่ย มันจะติดหนึบเลยทุกคน แล้วทุกคนจะเอาออกยากมาก ตอนถ้าสมมุติว่ากาวไปติดกับ อายแพด โดยตรงนะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดเซฟไว้เลยนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิป